สวัสดีครับพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ถ่ายบรรยากาศในการลอยกระทงเนาะครับเนาะ ที่พ่อใหญ่กานต์บริการระดับไฟ ไฟแสงสีเสียงพี่น้องนี่ โอ้ สวยงาม อันนี้หม่องลาน หม่องนี้จะเป็นหม่องลอยนะครับเนาะ พู้นเวทีเครื่องเสียงจะอยู่ทางพู้น พู้น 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 ไปทางพู้นพี่น้อง อันนี้มาถ่ายรีวิวไฟซะก่อนพี่น้อง ไฟประดับ โอ้ ปีนี้ใส่ไฟหลายพี่น้องเอ้ย ใส่ไฟหลายหลายพี่น้อง พู้นน่ะ ใส่ไฟหลาย ไฟหลัก ไฟแสงสีนี่จนเบิดอ่ะ พ่อใหญ่กานต์มา โอ้ย มาไล่ตรวจเช็คเบิ่งนี่แหละ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบเนาะ นี่แหละ ไคอยู่ เด็กน้อยมีหม่องลอยกระทงเนาะครับเนาะ นี่ครับ ลูกหลานมาลอยกระทงตำบล 11 หมู่บ้าน 11 หมู่บ้านพี่น้อง งานระดับตำบลเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์ครับ ไฟประดับแสงสีเสียงพี่น้อง พู้นน่ะ ขี่ซาเล้งตรวจเด้อเนี่ย ขี่ซาเล้งตรวจงานพี่น้องเอ้ย ไฟพัดไฟหยังก็อยู่บริเวณงานพุ้นละพี่น้อง ไฟนะครับเนาะ ไฟเต็นท์ ไฟเต็นท์ ไฟเต็นท์ก็ใส่หลายหลายปีนี้ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะพาไปเบิ่งรอบๆ ไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ พู้นน่ะ ไฟกว้างเด้พี่น้อง บ่แม่นแคบๆ กว้าง ปีนี้ใส่ไฟสาย สายไฟนี่ประมาณสัก 500 เมตร 600 เมตร เกือบกิโล วนไปวนมานี่ เดี๋ยวๆ หาหม่องจอดรถซาเล้งกัน
ดอกบัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติค่ะ ราคาจับต้องได้
พู้นน่ะ
ค่ะ ใครไม่มีคู่แนะนำให้ซื้อสองอันค่ะ
นี่บริเวณด้านหน้าทางพู้นก็แม่นถนน ยินถนน
นะคะ
พ่อใหญ่กานต์ติดไฟไว้นะครับนะ อันนี้ไฟประดับ
ไม่ต้องไปทำให้เหนื่อยนะครับ
หน้าเวที ไฟกรรมการแม่นเบิดพี่น้องเอ้ย
มาบริการนะครับ ให้พี่น้องที่มาเที่ยวงานวันนี้
ไปทางก็แม่น
ได้จับจ่ายใช้สอย
ไฟเส้นนั้น
นะครับ ไปขอขมาต่อพระแม่คงคา
ไฟตัวนี้บ่
ได้เลยนะครับ วันนี้ในราคา
เพื่อบันทึกภาพ
นี่พ่อใหญ่กานต์เอาบรรยากาศ
ในพิธีด้วย
โดยรอบมาให้เบิ่งนะพี่น้องนะ วันลอยกระทง
ไม่ใช่โชว์ตัวค่ะ
บันทึกภาพ
ค่ะ
ถ่ายรูปกับท่านประธาน
ค่ะ เดินขึ้นไปยืนสวยๆ รอถ่าย
งานมงคล งานพุทธาภิเษก งานอีหยังกับไฟสีชมพูเบิด พ่อใหญ่กานต์
ต่อคะแนนนะคะ รอบ
เดี๋ยวมันทำยังหมดแล้ว อีกสองต้นพี่น้อง
อ๋อ พิธีเปิด
ค่ะ พิธีเปิดเฉยๆ
แต่รอบ
ยังไม่ได้
แต่รอบโชว์ตัว
ยังไม่ได้สู่รอบโชว์ตัวนะคะ
แต่รอบโชว์ตัวต้องเดิน
เดินโชว์ค่ะ ค่อยเดินให้สวยนะคะ อย่าตีลังกามานะคะ เพราะว่าเห็นสาวงามปีนี้สาวงามของเรากล้าแสดงออกมาก
ครับผมวันนี้ก็มอบความสุขเลย
ค่ะ ค่ะ เพลงขึ้น check sound เท่านั้นแหละค่ะ ซ้อมเลย ซ้อมกับความสามารถพิเศษเลยค่ะ
อ๋อ นะครับ
เพิ่นซิมกันพร้อมได้ว่า อันคันเจ้าได้กับข่อยได้นี่อ่ะ กินนำกันคือเก่า
เดี๋ยวพาไปเบิ่งนางนพมาศพี่น้อง
หุ้นกันแล้ว อย่าลืมเอิ้นพิธีกรเด้อ
แม่นเด้อ
ค่ะ เพิ่นหุ้นกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ความลับเปิดเผย
มีแต่ผู้งามๆ
นะครับ รับสมัครนะครับ เกณฑ์ 30 ปีขึ้นไป
ค่ะ
ไม่เกิน 50 ปี
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่นางนพมาศ
ก็ถือว่ามาร่วมสนุกกันนะคะ
แต่แต่งตัวขึ้นมาผมจำไม่ได้สักคนเลย
จำไม่ได้ สวยมากค่ะ
จำไม่ได้สักคน
สวยงามมากนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนวันนี้อยากจะมาเชียร์ให้กำลังใจ อย่าเชียร์แค่เสียงร้องอย่าเชียร์แค่ปรบมือค่ะ
ครับ
ต้อง
เชียร์ด้วยดอกไม้
ดอกไม้นะคะ
ด้วยนะครับ
หนึ่งดอก 10 บาท
นี่มีแต่ผู้งามๆ พี่น้อง
เท่ากับ
1 คะแนนนะครับ 10 ดอกก็ 10 คะแนนนะครับ
ค่ะตอนนี้ท่านคณะกรรมการก็เดินทางมาถึงแล้วในเหลืออีกหนึ่งท่าน
ครับ อ๋อครับผม
ค่ะก็การได้เลย
กรรมการก็ยังสวยนะครับ
ค่ะ กรรมการก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะ ก็ถือว่าวันนี้เรามาร่วมสนุกสนานกันนะคะ
กระทงก็มีพี่น้อง มีจำหน่าย
ตอนนี้รออีกสักครู่
ของโรงเรียนนาวัง
เข้าสู่บรรยากาศของพิธีเปิดอย่างเป็น
อันนี้ของโรงเรียน
ท่านประธานเดินทางมาถึง
ค่ะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่อย่างที่ได้แจ้งไปนะคะ ว่าวันนี้มาร่วมชมร่วมเชียร์นะคะสำหรับการประกวดสาวงามแล้ว วันนี้ยังมาลุ้นกระทงของหมู่บ้านตัวเองด้วย
สวยงามมาก
สวยงามมากค่ะ
ครับผม
อันนี้คือแต่ละคนนะคะจัดทำมา
อันนี้บรรยากาศร้านค้า
บงคนบอกว่าทำตั้งแต่ 6 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง
อ๋อ
6 โมงเย็นของวันนี้
ด้านหน้า
ความตั้งใจค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เมื่อมาถึงแล้วก็ทดสอบได้ไหมครับ
ได้ค่ะทดสอบ
ทดสอบ
ลองทดสอบก่อนได้นะคะ บาง
คน
ลอยแล้ว อันให้กับกระทงด้วย
กระทงนะครับ
สวยงามอย่างเดียวไม่ได้ ความเป็นกระทงก็จะต้องลอยน้ำได้
ลอยน้ำได้นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้น
ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการจะพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือเน้นย้ำในเรื่องของวัสดุธรรมชาตินะคะ
ครับผมต้อง
เพราะฉะนั้นต้องเป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาติจริงๆ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งกรรมการพี่น้อง
ค่ะ ใบตองนะคะ ดอกไม้ที่มันเป็นวัสดุธรรมชาติอาจจะมีริบบิ้น
ครับผม
กรรมการก็อาจจะหักคะแนน
ครับผม
อันนี้
บางคนก็ใส่เงินด้วยนะครับ
บางคนกลัวลอยไม่ได้ยัดโฟมไว้ด้านใน กรรมการเจาะดู
นะครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้กรรมการตรงไปตรงมาอย่างแน่นอน
ห้ามลักไก่ใช่ครับ
ลักไก่ไม่ได้นะคะ ในค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับผม นะครับ ค่ำคืนนี้นะครับก็
เพิ่นว่าได้ยินแต่เสียงอยากเห็นหน้าเพิ่นว่า เอาโชว์ตัวค่ะ เราขึ้นไปนี่เพิ่นก็สิปรบมือให้เฮาอยู่หรอกค่ะพี่แดน
แม่นบ่ครับ
เห็นบ่เสียงปรบมือสวดๆ
ขอบคุณนะครับเด้อสำหรับเสียงปรบมือนะครับ งานลอยกระทงของเรานะครับ ก็ได้เวียนบรรจบมาครบอีกหนึ่งรอบนะครับนั่นก็คือปี
ค่ะ
2566 นะครับ จากปีกายเราก็มากันอย่างคับคั่งนะครับ ปีนี้ก็เช่นเดิมนะครับ การประกวดนางนพมาศด้วยนะครับ ในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะ อย่างที่เราได้แจ้งไปนะคะ ว่าค่ำคืนนี้เรามาทั้งรับเอาความสุข แล้วก็มอบความสุขให้แก่คนคะ เหลือสองคนไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการก่อน
ดอกไม้ดอกละ 10 บาท
นะครับ ก็ฝั่งโน้นนะครับ
ให้กับนางงามครับ
ข้างหลังนะครับ
เจ้าหน้าที่เทศบาลเพิ่นครับนี่
นะครับ พี่น้องอยากทำ
เจ้าหน้าที่เทศบาล
ได้เลยนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ เป็นห้องน้ำเพื่อคอยบริการนะครับ
เหมาอยู่ ว่าจะเหมาให้วราพรอยู่
ในวันนี้นะครับ
ครับ
ฝั่งโน้นนะครับ ด้านหลัง
ว่าจะเหมาให้วราพรอยู่
จอดรถค่ะ
การจอดรถนะครับ จอดได้เลนเดียวนะครับ ตามตรอกซอกซอยได้เลยนะครับ ต้องเป็นเลนเดียว หรือว่า
ก็จอดให้คนที่อยู่ด้านหน้าเขาจอดไว้แล้วนะคะ ใช่ครับ สามารถออกได้
เพื่อความสะดวกในการสัญจร
ใช่ค่ะ
นะครับ
หมอลำกำลังเล่นอยู่ ประกาศรถหมายเลขทะเบียน ขัดจังหวะอีก
นี่ครับ บริเวณโดยรอบนะครับนะ
เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้นะคะ ก็ขอความร่วมมือท่านใดที่เดินทางมาด้วยรถยนต์นะคะ ก็สามารถจอดได้ตามที่จอดรถที่เราได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ใช่ครับ อีกสักครู่หนึ่งครับ จากทิศทางนิดหนึ่งเพื่อความสะดวกในการสัญจร
ให้ไกลไปให้ถึง ความสามารถพิเศษคือร้องเพลงหมอลำ ผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ บ้านหนองมะแซวค่ะ
ต่อไปครับ ผู้สมัครหมายเลข 9 นะครับ นางสาววาทิศรนะครับ เพียรเกล้า ชื่อเล่นอ๋อมแอ๋ม เกิดวันที่ 3 เดือนเมษายน 2533 อายุ 33 ปี อยู่บ้านเลขที่ 98 หมู่ 3 อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ น้ำหนัก 68 กิโลกรัม ส่วนสูง 175 เซนติเมตร สัดส่วน 36 30 37 อาหารที่ชอบ หมูกระทะ กีฬาที่ชอบ บาส คติประจำใจ ยอมตนให้คนใช้ ฝึกตนเพื่อใช้คน ไม่รอให้ใครใช้ ความสามารถพิเศษ แสดงละคร พิธีกร รำ และเล่นกีฬา ผู้ส่งเข้าประกวดชุมชนบ้านนาวังครับ
ลำดับต่อไปเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลข 10 ค่ะ นางสาวจารุณี วงศ์ทองค่ะ ชื่อเล่นคุณหงค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 5 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2528 อายุ 38 ปี อยู่บ้านเลขที่ 18 หมู่ที่ 1 ค่ะ น้ำหนัก 49 กิโลกรัม ส่วนสูง 157 เซนติเมตร สัดส่วน 34 9 36 ค่ะ อาหารที่ชอบข้าวมันไก่ กีฬาที่ชอบคือฟุตบอล คติประจำใจเข้าประกวด
ครับผม ตอนนี้กองประกวดก็เปิดจำหน่ายดอกไม้ได้แล้วนะครับ เรียนเชิญนะครับ ผู้ที่เข้ามาร่วมนะครับในงานของเรานะครับ ถือดอกไม้มอบนางนพมาศของเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในค่ำคืนนี้นะครับ ดอกละ 10 บาท 10 บาทนะครับ
ค่ะ ซึ่งดอกไม้ที่ได้นะคะ ในค่ำคืนนี้ของสาวงาม 1 ดอกต่อ 1 คะแนนนั่นเองค่ะ
เชิญเลยนะครับ มอบได้เลยนะครับ ชอบคนไหนเชียร์คนไหนนะครับ ส่งดอกไม้ให้คนนั้นนะครับ เชิญครับ
ตอนนี้กรรมการกำลังกุมขมับค่ะพี่แดน สวยงาม สวยงามมากนะคะ กรรมการบอก
ครับผม นะคะ กรรมการหนักใจแทนกรรมการ
มาแล้ว
มาแล้วครับ นะครับ พี่น้องให้กำลังใจได้เลยนะครับ เป็นดอกไม้จากกองประกวดเท่านั้นนะครับ ดอกไม้จากหน้าเวที ดอกดาวเรืองจากกระทงไม่เป็นคะแนนนะครับ รอยยิ้มก็ไม่เป็นคะแนน
เชิญเจ้าหน้าที่ของเราประจำนางงามได้เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่
ดอกไม้เบิดไปแล้ว เงินเต็มกระเป๋าหนึ่ง <laughs> โอ้ย จะเป็นดีหลาย จะเป็นเพิ่นมาเชียร์กันหลายค่ะ เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะคะ ซึ่งค่ำคืนแห่งความสุขค่ะ
ครับผม
วันนี้ค่ะ 10 บาทของท่านมีกำลังใจให้กับสาวงามของเรายิ้มได้ทั้งคืนค่ะ แฮ่งให้หลายแฮ่งยิ้มกว้างเลยพี่น้อง
ครับ ตอนนี้นะครับคณะกรรมการก็รับดอกไม้ไปนับนะครับ เพื่อจะส่งคืนให้กับคณะกรรมการที่ขายดอกไม้นะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องได้มาในวันนี้ได้ซื้อ แล้วก็มอบให้กับนะครับผู้เข้าประกวดอีกนะครับ แต่ไม่ต้องนะครับรีบนะครับ เรามีอีกสามรอบนะครับ
นี่คุณวราพร
ในการมอบดอกไม้ รอบนี้ท่านยังไม่ได้แนะนำตัว เราแนะนำตัวให้ รอบที่สองท่านจะขึ้นมาพร้อมกับการแนะนำตัว
แนะนำตัวเองนะครับ
ใช่ค่ะ
มาอีกแล้วนะครับ กำลังใจให้กับนะครับผู้เข้าประกวดในค่ำคืนนี้นะครับ
กรรมการของเรากุมขมับค่ะ ความสวยความงามในค่ำคืนนี้ ถ้าเจ้าหน้าที่อยู่ด้านหลังนางงามไม่อยู่แสดงว่าเอาดอกไม้ไปนับอยู่
ใช่ครับ
ให้นางงามถือไว้ก่อนนะคะ
มาได้เลยนะครับ
โอ้ย ได้มาท่าน
นะครับ อย่าเก็บไว้นะครับ อย่าเก็บไว้ เดินมามอบได้เลยนะครับ ประกวดเท่านั้นนะครับ เป็นดอกไม้ที่มีสัญลักษณ์ที่ติดไว้นะครับ
ค่ะ เชียร์หมู่บ้านของเรานะคะ นี้คือหมายเลขผู้ที่ได้รับรางวัลนางนพมาศในงานประเพณีวันลอยกระทงของเทศบาลตำบลนาวัง ได้แก่หมายเลข นางนพมาศค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลข 8 ค่ะ
หมายเลข 8 นะครับ คุณวราพรศรีสมยา
ได้อันดับหนึ่งได้อันดับหนึ่ง
นะครับจากชุมชนหนองมะแซวส่งเข้าประกวด
และหมายเลข 9 ได้รับรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะคะ หรืออันดับที่ 2 นั่นเอง
ขอเรียนเชิญท่านนายก
กองเชียร์กอง
ค่ะ
เทศมนตรีตำบลนาวังครับท่านประยงบุญทองนะครับมอบรางวัลให้กับชนะเลิศ
เชียร์
ค่ะลำดับที่ 2 ก่อนค่ะ
ที่ 2ก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็คือหมายเลข 9ค่ะ
หมายเลข 9นะครับเชิญครับ ท่านนายกนะครับมอบให้กับนะครับ
รองชนะเลิศค่ะหมายเลข
ลำดับ
9 ค่ะ
โอเคครับผมเชิญครับ
และนางนพมาศของเราก็คือหมายเลข 8 นั่นเองค่ะ
ครับผม ก็เรียนเชิญท่านนายกได้มอบต่อเลยนะครับให้กับรางวัลที่
ค่ะ
1นะครับ ชุมชนหนองมะแซวหมู่ 5นะครับรับคัดเลือกให้เป็นนางนพมาศประจำปี 2566 ในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะนางนพมาศในค่ำคืนนี้ค่ะ รางวัลชนะเลิศนะคะก็คือหมายเลข 8 นั่นเองค่ะ ค่ะลำดับต่อไปมอบรางวัลชนะเลิศนะคะผู้เป็นนางนพมาศในค่ำคืนนี้ประจำงานประเพณีลอยกระทงค่ะ 27 พฤศจิกายน 2566 ค่ะหมายเลข 8 ค่ะ
แสดงความยินดีครับกับนางสาววราพรศรีสมยานะครับหรือพรนะครับจากชุมชนหนองมะแซหมู่ 5นะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กำลังใจสาวงามทั้ง 11 หมายเลขค่ะ
แพ้ชนะไม่สำคัญนะครับความสามัคคีเท่านั้นนะครับที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณสาวงามทุกคนเลยนะครับวันนี้ที่ได้มาร่วมประกวดนะครับในค่ำคืนนี้ทุกชุมชน นะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับส่งสาวงามเข้าประกวดในค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะท่านกำลังมอบรางวัลนะคะสำหรับสาวงามทั้ง 11 หมายเลขค่ะท่านนายกของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามทั้ง 11 หมายเลขอีกครั้งค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
เชิญค่ะเชิญพักผ่อนด้านล่างเลยค่ะถ่ายรูปก่อนนะคะ
เชิญครับ ถ่ายรูปก่อนนะครับเอาเชิญครับ
เชิญขยับไปตรงกลางหน่อยค่ะ เชิญคณะกรรมการนะคะ
เชิญเลยนะครับ
ค่ะเชิญท่านคณะกรรมการผู้นำชุมชนค่ะบันทึกภาพร่วมกับสาวงามค่ะเรียนเชิญค่ะ
ผู้นำชุมชน นะครับ เชิญครับผู้นำชุมชนนะครับ
เรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะบนเวทีนะคะ
ท่านปลัดด้วยนะครับหัวหน้าส่วนราชการ ทุกท่านนะครับเรียนเชิญนะครับ ขึ้นบนเวที ร่วมบันทึกภาพกับ
ก็พร้อมแล้วนะคะ
ครับผมอย่าเพิ่งกลับนะครับ
เปลี่ยนหลายๆชุดแล้ว
แม่นครับ
หมดหรือยังคะ เจ้าหน้าที่ของเราคณะกรรมการจัดงานของเราจะบันทึกภาพมีเพิ่มเติมไหมคะ ถ้ายังไงมาได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีจะได้ให้ท่านพักผ่อนค่ะ โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณสาวงามที่มาสร้างสีสันในการประกวดในครั้งนี้ค่ะ อย่าลืมกินนำกันเด้อเพิ่นว่า
ครับขอบคุณคณะกรรมการนะครับ
เอิญในเด้อค่ะ ไปเปิดป้ายหมู่บ้านก็ได้
<laughs> ขอบพระคุณนะครับคณะกรรมการทุกท่านนะครับวันนี้ที่ได้มาร่วมตัดสินในการประกวด นางงามในค่ำคืนนี้นะครับขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมในกิจกรรมในค่ำคืนนี้ตลอดจนขอบพระคุณนางงามทุกคนเลยนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับในการมาประกวดนะครับในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับผม
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็ทำหน้าที่พิธีกรนะคะ
ครับผม ครับ
อาจจะมีคำพูดนะคะ อาจจะไม่ถูกใจท่านต้องกราบขออภัยนะคะ
ใช่ครับผม
วันนี้เราทั้งสองคนนะคะ ก็จะมอบความสุขให้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีต่อกับวงดนตรีนะคะ
ใช่ครับ โอเคครับ และวงหมอลำนะครับมอบความสุขให้กับพี่น้องที่มาในวันนี้อย่าเพิ่งกลับนะครับก็ขอมอบเวทีนี้
ค่ะ ค่ะ ดิฉันนะคะว่าที่ร้อยตรีหญิงคณิษฐาทองอ้นค่ะ คุณครูจากโรงเรียนนาวังวิทยาค่ะ
ครับผมนายแดนชัยบุญภูมิครับพนักงานเทศบาลตำบลนาวังนะครับเราทั้งสองคนต้องขอลาพี่น้องไปก่อนแต่เพียงเท่านี้มอบเวทีนี้ให้กับคณะหมอลำและวงดนตรีเพื่อความม่วนซื่นนะครับพี่น้องให้พี่น้องต่อไปครับเชิญครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
จังว่าสุขีมันเสมอมันเครือแก่ครับสุขเลิศฟ้าเสมอหน้าทั่วกัน สุขสวัสดีวันลอยกระทงทุกท่านครับ ท่านไหนที่มีคู่อยู่แล้วขอให้รักกันนิรันดรท่านไหนที่ยังโสดอยู่ขอให้เจอเนื้อคู่ในค่ำคืนนี้นะครับ น้องๆแดนเซอร์เสียงมา เจ้าน้อยเจ้า ขอบพระคุณครับ ม่วนซื่นกับช่วงแรกกับน้องการ ส.โอ่งข้างถนนครับ
สวัสดีค่ะ